สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับเมย์กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเมย์มีกระเป๋ามารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะ ก็คือ Boy Bag นั่นเองค่ะ แต่จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยจ้ากระเป๋า Boy ที่เมย์จะมาพูดถึงวันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างจะอยู่นอกสายตาไม่ค่อยมีใครใช้นะคะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Devon นั่นเองนะคะ ก็นี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ที่เมย์ซื้อมาเป็นสีขาวนะคะ ออกแนวแบบไม่ขาวมากนะคะ จะแบบ ivory หน่อยๆ แล้วก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะ ซึ่ง ตัวนี้เป็น Boy ใบที่เท่าไหร่อะเหมือนมีเยอะเลย <laughs> ใบที่ 2 ในชีวิต รุ่นแรกก็คือ Boy Slash นะคะ ถ้าเกิดหารูปเจอสมัยสาวๆ คือนานมากคือ 10 ปีนะคะ จะแปะให้ดูก็คือเป็นรุ่นที่มีฝาพับลงมา แล้วก็เหมือนซองจดหมายนะคะ แล้วก็มีเป็นหนัง exotic เป็นแบบ เป็นหนังงูอะไรประมาณนี้นะคะ ชอบมากใช้ดีมากนะคะ แล้วก็ กระเป๋า Boy หลาย ๆ คนก็คงรู้แหละมีต้นกำเนิดอะไรยังไง แบบคุณบอยเขามาอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ กับแฟน เจอแฟนที่นี่แล้วก็มีการทำกระเป๋าออกมา แล้วก็ได้เอาไปแบบว่ามีเซเลบถือได้มีโอกาสลงใน magazine มีแบบรูปแบบว่าปาปารัสซี่นั่นนี่ทำให้กระเป๋าดังขึ้นมาแล้วเขาก็เริ่มผลิตรุ่นต่างๆออกมาแล้วประกอบกับมีคุณภาพด้วยแบบว่าหนังที่เมืองไทยผลิตที่เมืองไทยนั่นนู่นนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นแบรนด์ high-end แบรนด์หนึ่งไปแล้วนะคะ ก็คือคุณภาพดีหนังดีดีไซน์ดีงามนะคะ ได้ไปขายแบบทั่วโลกเลยแหละ อังกฤษนิวยอร์กอะไรก็มีนะคะ ที่ห้างดังๆในนิวยอร์กก็มีหมดนะคะ ก็เลยหลังจากที่ไม่ได้ซื้อมานานแล้วนะคะ ก็มาเจอรุ่นนี้Devon นะคะ ไม่รู้สึกว่า น้องเขาแบบ ไม่ค่อยมีคนใช้ดี แล้วก็เหมือนเป็นไซส์ที่ดูใส่ของได้เยอะนะคะ จริงๆมันก็สนใจหลายๆรุ่นนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ดูแบบอ่ะนอกสายตาแล้วมันก็น่ารักนะคะ ตัวที่เมย์ได้มานะคะ ด้านในจะเป็นกำมะหยี่สีครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็bucket ทองนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีคำว่า Boy ด้านบน ด้านล่างนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงเลย แล้วก็หนังตรงนี้เปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็จะปล่อยให้ทิ้งลงแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนหูนะคะ หูอันเล็กถอดออกได้ แล้วก็หูอันใหญ่เนี่ย ก็คือถอดออกได้เช่นกัน สามารถปรับได้รู้สึกว่า จะสี่ระดับนะคะ แต่เมย์ไม่ได้ปรับเมย์ใส่แบบว่าสั้นสุดเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4ก็คือ2ระดับปะ <laughs> โงเลขอีกละเออ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่ปิดล็อกอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวของหายเนี่ย ก็สามารถเกี่ยวอย่างนี้ได้ แล้วก็จะมีหนังขึ้นมาตรงนี้ก็มีคำว่า Boy เหมือนกันนะคะ ซึ่งด้านในก็จะมี ซิป มีช่องด้านนี้ที่สามารถใส่การ์ดเขาก็จะมากับ การ์ด ก็จะมีการ์ด Boy นะคะ แบบนี้ แล้วก็มี serial number ด้วยปะ อย่างนี้นะคะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงดี ซึ่งเมย์ก็เอาการ์ดไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วก็ ตรงฐานข้างล่างก็จะมีหมุดให้ทั้ง 4 จุดเลยนะคะ ซึ่งหมุดด้านข้างอะเล็กๆอะค่ะ สองด้านก็จะมีสลักคำว่า boy นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงสายเนี่ย เดี๋ยวเมย์จะ insert รูปให้ละกัน ถ้าเกิดมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มันจะเป็นการแบบว่า เอาออกเอาเข้าทางสไลด์เข้าไปในรูนะคะ ไม่ใช่เป็นการแบบ ยังไงอะเสียบเข้าไปเลย แล้วก็แบบว่าเด้งเข้าเด้งออกเหมือนกระเป๋าทั่ว ๆ ไปนะคะ ก็จะต้องแบบเลื่อนมาที่รูนี้ แล้วก็สไลด์ออกมานะคะ ตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาถือเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเมย์อาจจะไม่ชอบการทิ้งตัวของสายที่มันแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมาอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ ข้างหน้าก็เบี้ยวข้างหลังก็แบบเด้งไปเด้งมา เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเมย์จะสะพายข้าง เมย์ก็จะสะพายข้างไปเลย แต่ถ้าเมย์จะถืออันเนี้ยเมย์ก็จะถอดอันนี้ออกเลย เพราะว่ามันรู้สึกรำคาญนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาถือนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวถือให้ดูไหม คือเมย์สูง 163 ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบนี้ ก็โอเคเป็นไซส์ที่พอเหมาะกับเมย์ใส่ของได้เยอะ เพราะว่ากระเป๋าที่มันแบบ open อย่างเงี้ย มันใส่ของได้เยอะอยู่แล้วทุกคน แล้วก็เวลาสะพาย สะพายก็จะเป็นอย่างนี้ ก็น่ารักดี เดี๋ยวจะแปะรูปเวลาสะพายให้ดูนะคะ ว่ามันแบบเป็นไซส์ที่พอเหมาะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเด้งไปเด้งมานี่คือสิ่งที่เมย์ไม่ชอบ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เมย์รู้สึกว่าถ้าพัฒนาได้จะดีมากนะคะ ก็คือเรื่องยาแนว เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูใกล้ๆ อันเนี้ยมันแบบว่านานแล้วแหละ มันก็เลยทำให้เรารู้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือตรงเนี้ยเห็นไหม ยาแนวมันแตกอะ พูดเหมือนโกรธเลย <laughs> โกรธนิดนึงคือราคานะคะ ราคาของรุ่นนี้อยู่ที่ 1,075 เหรียญนะคะ ยังไม่บวกภาษี ซึ่งคิดเป็นเงินไทยแบบเลขกลมๆคูณ 30 เลยก็คือ 32,000 กว่าบาทนะคะ แบบไม่บวกอะไรเลย เพราะฉะนั้นกระเป๋าราคา high-end อะ เมย์ก็มีความคิดนิดนึงว่ายาแนวมันไม่ควรจะแบบ ปริอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เมย์รู้สึกว่าแปลก ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ เนี่ยมันจะเริ่มแบบมีรอยแตกๆนิดนึงอะทุกคน ซึ่ง เมย์ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ แล้วมีจุดไหนอีกที่เมย์รู้สึกว่าแปลก อ๋อจุดตรงเนี้ยเนี่ยมันเหมือนมีปัญหาเรื่องยาแนวอะ ตรงหูตรงเนี้ยมันก็แบบเหมือนมีการหลุดหายไปอะทุกคน เห็นไหมทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่ไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะคะ ส่วนความสกปรกความแบบว่าเป็นรอยเล็บอะไรอย่างเงี้ย คือแข็งแรงมากเนี่ย คือไม่ต้องห่วงว่าจะมีแบบรอยเล็บรอยนั่นรอยนี่คือใช้แล้วแบบเปื้อนอะไรก็เช็ดออกง่ายไม่ใช่ปากกานะปลอ <laughs> ไม่ใช่แบบเอาปากกามาขีดแล้วก็เช็ดไม่ออกเลยคุณเมย์เอาจะเล่นไม่ได้นะจ๊ะ ก็เนี่ยเปื้อนน้ำอะไรเงี้ยก็เช็ดออกได้แบบฝนตกอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบลอกๆหน่อยๆ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูวินเทจดีนะคะ เป็นรุ่นที่แบบน่ารักสำหรับแบบคนที่อยากดูรีวิวของรุ่น Devon นะคะ ก็นี่มาทำให้ดูกันแล้วนะคะ เหมือนเป็นรุ่นที่นอกสายตา เพราะว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเนาะเผื่อใครๆอยากดูแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถมาถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดเมย์ตอบได้เดี๋ยวเมย์จะมาตอบนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามถึงตอนนี้ค่ะ บ๊ายบาย